สวัสดีค่ะ Sugar Fur ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเปียกปูนใบเตยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำปูนใสกันนะคะ สำหรับสูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ น้ำปูนใสเราจะใช้เฉพาะน้ำที่เป็นใสๆแบบนี้นะคะ เราจะแช่ปูนขาวกับน้ำสะอาดนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ อ่า อย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะ ก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำใบเตยสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบนะคะ นำใส่เครื่องปั่นค่ะ แต่เราจะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ปั่นง่ายค่ะ เราจะนำน้ำปูนใสนะคะ อ่า ใส่ไปในโถปั่นพอปั่นได้ค่ะ เราจะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ กรองก่อนค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะผสมสีเขียวเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้นนะคะ หรือถ้าใครจะไม่อยากใส่สีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งท้าวยายม่อมค่ะ ใส่ชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะใช้มือบี้ๆพอให้น้ำตาลมะพร้าวได้แตกตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของน้ำใบเตยลงไปค่ะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นใช้มือบี้ๆคนผสมให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของ อ่า น้ำปูนใสลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าใช้มือบี้ๆแบบนี้นี่ก็จะละลายเข้ากันได้ง่ายนะคะ จากนั้นเราจะนำไปกรองสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อนำเศษ อ่า น้ำตาลหรือว่าเศษใบเตยที่เขาเป็นชิ้นเล็กๆอยู่นะคะ ออกให้หมดค่ะ เพื่อขนมของเราจะได้เนียนนะคะ จากนั้นเราจะนำไปกวนบนไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ พยายามอย่าทิ้งกระทะค่ะ กวนกระทั่งเขาได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะข้นแล้วก็หนืดขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำมาเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นพิมพ์ขนาด สิบสามคูณสิบสาม นิ้วค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่เทใส่หมดนะคะ เราจะแบ่งไปใส่พิมพ์ซิลิโคนด้วยนะคะ ความสูงก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราเทใส่พิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาตัดแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ค่ะ เราควรที่จะใช้มีดจุ่มกับน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ติดมีดค่ะ เวลาเราตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ สำหรับที่อยู่ในพิมพ์ซิลิโคนนะคะ เราก็จะแกะออกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ น่ารักเชียว เดี๋ยวเราจะทานคู่กับมะพร้าวขูดเส้นนะคะ โรยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของขนมเปียกปูนนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำปูนใสนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมของใบเตยค่ะ เป็นขนมไทยที่ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย